ดึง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 สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Vlog EP 19 ด้วยการ
ด้วยการอะไร
เสนอ
เราได้ของมาใหม่ครับคัตเตอร์ใหม่หยอกหยอกเราได้ของมาใหม่ครับ
มันคืออะไรกันเนาะ
โอ้ไปเลย
วันนี้เราจะมา unbox เจ้าสิ่งนี้กัน
แกะยังไงวะเนี่ย
ขอ tie-in ได้ไหมเผื่อใครยังไม่รู้นั่นคือบอร์ดเด็กฝึกงานของเรานะคะ
ใครจะไปรู้ว่าไม่เคยถามพวกคุณวะ
อ้าวเหรอวะ
นี่คือปริ้นนี่คืออะไรบอกเขาไปยัง
ยัง
นี่คืออะไรครับ
นี่คือเครื่องปริ้น 3D ค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะทำกันในเดือนหน้า
เราจะมาปริ้นอะไรปริ้นพาเลทส่งออก
เฮ้ย เฮ้ย เราจะมาปริ้นเอ่มตัว sample สำหรับตัวเซรามิก
คือเราต้องแกะยังไงวะเนี่ย
แล้วก็คัตเตอร์กรีดกลางเลย
นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
ที่
ที่
unbox
เคยแกะของใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
เธอคัตเตอร์กรีดเลยไปได้กะกรีดวืบอีเลยอะเออ ว้าวตื่นดึงตื่นเต้ว
ไม่ขาด
ต้องมีมุมอื่นบ้าง จะได้ไม่น่าเบื่อ อ้าว
ใช้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน unbox ไปก่อน
นึกว่ากล่องโมเดล
คลิป how to กับสิ่ง to do วันนี้เราจะมีช่างมิกคนทำ
ช่างมิก
ช่างมิกกับ
เราต้องรอช่าง YouTube ก่อน
โอเค
เราทำไปนำเขาไม่ได้
จัดป้ายหรือเราไปดูตอนต่อกันเลย ปฏิบัติการแล้วต่อแล้วต้องล็อกแน่นเดะเลยนะ
ไม่ค่อยแน่นนะ
What the เออ มันดูงองแงงว่ะ
เขาทำอะไร อ๋อเขาค้าง
ขอลอยอู้ต่อมาแล้ว นี่เป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากที่สุดที่เราทำมาแล้วนานกว่าครึ่งชั่วโมง เรากำลังปรับระดับฐานให้มันเท่ากันเพื่อให้การพิมพ์ของเราไม่สะดุด เราต้องใช้เครื่องมือ DIY ก็คือกระดาษ A4
ไม่ใช่ DIY เขาให้ใช้กระดาษ
เขาบอกว่าให้ใช้กระดาษ แล้วก็ข้อห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามวางมือบนฐานไม่งั้น
เขาเรียกเบส
เอ่อ
เตียงอะ
ห้ามวางมือบนเบส เพราะว่าถ้ามีคนวางมือบนเบส
อันไหนคือเบส
ฐาน ฐานไงไม่เหรอ
ยอมอ่ะ
เออ มันดำทั้งเครื่อง เพราะว่าถ้าเอามือจับบนฐาน เออเส้นพลาสติกมันจะไม่ติด คุณภาพมันจะลดลงความรู้ นี่นี่กำลังใช้ความพยายามสุดชีวิตในการปรับ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมาลมเสีย โอเค
ไม่ไม่ไม่
อันสุดท้ายแล้ว เพื่อนมิกของเรามีความพยายามอ๋อ
ไม่เดี๋ยวต้องวนกลับมาอันแรกใหม่
โอเค ไม่อันสุดท้าย ปล่อยให้เพื่อนมิกใช้ความพยายามไปนะคะ แล้วรอดูตอนเสร็จอีกทีนึงดีกว่า บุยบุยตอนนี้เราติดตั้งมันเรียบร้อยแล้ว ถึงกระบวนการใช้นอน
นอนอะไร
นอนเส้นพลาสติก
โอ้โคตรเหม็นเลย
ขนาดหนึ่งกิโลพี่พูดไปหลายรอบละ พร้อมกับ how to ในนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่มใช้งานมัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม
มันแค่นี้เลยอะ
วิธีการติดก็ง่ายอ้าว
แค่เนี้ย
โอเคแล้วยังไงต่อ
แค่นี้เลย
แล้วมันจะดูดลงเองเหรอ
ไม่เราก็จับมาใส่อ่ะ
เอ๊ะ
ไม่ขาด
report ด่วน
พลาสติกใช่ไหม
ใช่ มันคือเส้นอะ
ขาดง่ายจัง
เธอพูดหน่อยตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้เราจะลองปริ้นนะครับ คือตัวอย่างที่ผมสั่งสั่งเอ่อโหลดมาปริ้นก็คือมันจะเป็นเหมือนคิ้ว คิ้วใส่ คิ้ว คิ้วสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่ะ
แล้วจะมีแบบเจาะตรงกลางด้วยเพื่อเหมือนวัดประสิทธิภาพเครื่องปริ้นว่าเราสามารถเข้ามุมหรือว่าเจาะเข้าตรงกลางหรือว่าสร้างจุด support ได้หรือเปล่า
อืม ตอนนี้มันกำลังจะเริ่มใช่ไหมเห็นมันขยับ
ใช่
เฮ้ย ตื่นเต้นมากแม่ เขากำลังวัดอยู่นะ วัดอะไร ถ่ายเยอะ ตอนนี้
นี่ก็เก่งเนาะพูดได้เลย พูดได้เลย พูดได้เลยเพราะความรู้ที่อยากรู้
อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มปริ้นแล้วครับ โมเดลตัวนี้อันแค่เนี้ย
อืม
สองชั่วโมง
ตอนนี้น้องกำลังขึ้นโครง
โคตรนานอะใช่กำลังกรอบนอกอยู่เลย
กรอบนอกนุ่มใน เออรอไปอีกสองชั่วโมง
ถ่ายอย่างเงี้ยห้ามห้ามเอาออกสองชั่วโมง
ไม่ เครื่องฉันเต็มอ่ะ นี่เป็นอีกวันหนึ่งหลังจากเมื่อวาน
เพราะว่าเมื่อวานเราลืมถ่ายปิด เราปริ้นได้ออกมาแล้วครับ เมื่อวานห้าโมงชิ้นนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ให้ถ่าย
สองชั่วโมง
ครับรู้เรารู้อยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ถ่ายครับชิ้นนี้สองชั่วโมงเขาเรียกว่าตัวเป็น
อ๋อ
Boron cube Boron cube ก็คือมันจะมีอ่าอันนี้โฟกัสยังโฟกัสยังเป็น blocker
อ่าโฟกัสแล้วเออเออ
นะครับคือมันถ้าสังเกตมันจะมีอ่าลูกเล่นหลาย ๆ ด้าน คือเขาบอกว่าถ้าปริ้นตัวนี้ได้ก็คือสามารถปริ้นได้ทุกงานบนโลกแล้ว แต่ว่าของเรายังมีอ่าตำหนินิดนึงตรงรายละเอียดเนี่ยครับ ที่ยังมีเป็นตำหนิอยู่เราอาจจะต้องจูนเครื่องใหม่ แต่ว่า support ด้านในก็ยังโอเค
อืม
ครับ มีนิดหน่อยครับที่มันเป็นตำหนิ
โอ้ยโอเค
แต่ในภาพรวมถือว่าดีครับ
อืมลองรีวิวเครื่องนี้สั้นๆ หลังจากใช้มาหนึ่งวัน
ดีใช้งานง่ายครับสำหรับมือใหม่ แค่นี้แหละครับสำหรับบอกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาปริ้นอะไรให้ดูกันก็ติดตามได้ในช่อง YouTube ของเรา
ครับ
ทั้งสองช่องทาง
โอเค
ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ